วิญญาณ สักว่ารู้นะครับวิญญาณสักว่ารู้ กายนี้มีวิญญาณอาศัยอยู่นะครับวิญญาณก็สักว่ารู้ในกาย กายมีเวทนาวิญญาณก็สักว่ารู้นะครับกายมีความเปลี่ยนแปลง วิญญาณก็สักว่ารู้นะครับกายมีทุกข์วิญญาณก็สักว่ารู้ กายควบคุมบังคับไม่ได้วิญญาณก็สักว่ารู้ นะครับหรือว่าเวทนาที่เกิดขึ้นทางกายเป็นความสุขความทุกข์ เฉยๆร้อนเย็นอ่อนแข็งตึงไหว วิญญาณก็สักว่ารู้ นะครับ วิญญาณสักว่ารู้กับความจำได้จำไม่ได้ความคิดคิดได้คิดไม่ได้ ความรู้สึก สิ่งเหล่านี้เกิดดับนะครับวิญญาณก็สักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับไม่ยึดติดกายว่าเป็นเราของเราตัวของเรา เพราะว่าวิญญาณนั้นได้แค่รู้นะครับทำอะไรมากไม่ได้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ เพราะว่าวิญญาณมาอาศัยนามรูปเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่เมื่อวิญญาณสักว่ารู้ก็ไม่ ยึดติดยึดถือยึดมั่นในความเกิดขึ้นของนามรูป ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่หรือดับไปทุกขณะ วิญญาณสักว่ารู้นะครับไม่ติดยึดถือยึดมั่น โดยความเป็นเราของเราโดยตัวตนของเรา วิญญาณสักว่ารู้นะครับรู้ตามความเป็นจริง นะครับรู้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนของตนไม่ใช่ตัวเราของเรานะครับ สักว่า กายสักว่ารูป สักว่ารูปสักว่านาม เพราะรูปนามนั้นมีธรรมชาติที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แล้ว การที่วิญญาณสักว่ารู้นะครับทำให้ไม่ทุกข์ ครับไม่ทุกข์กับ กาย ไม่ทุกข์กับนาม เพราะวิญญาณสักว่ารู้รู้แล้วแล้วไปรู้แล้วแล้วไปรู้แล้วแล้วไปตลอด ไม่ติดข้องไม่ติดค้างไม่ติดขัด วิญญาณสักว่ารู้นะรู้โดย ธรรมชาติรู้โดยปกตินะครับรู้โดยที่รู้ได้นะครับวิญญาณสักว่ารู้ เมื่อวิญญาณสักว่ารู้นะครับวิญญาณก็ ไม่กรรม นะครับเพลิน นะครับไม่เพลินใน นามรูป รูปนามไม่เพลิน ไม่ไปยึดถือยึดติดยึดมั่น นะครับหรือว่าไม่ไปหมกมุ่นมัวเมา นะครับไม่ไปจริงจังไม่ไป อะไรกับอะไรนะครับ วิญญาณ สักว่ารู้นะครับวิญญาณสักว่ารู้เมื่อวิญญาณสักว่ารู้ ก็เกิดอะไรขึ้นก็สักว่ารู้นะครับ ธาตุขันธ์ มันจะเกิด ดับเจริญเสื่อมเปลี่ยนแปลง นะอายตนะต่างๆ หรือว่า สังขารต่างๆนะครับวิญญาณต่างๆนามรูปต่างๆ สักว่ารู้สักว่าเห็น นะครับ เพราะว่าเมื่อเรา ชัดแจ้งชัดเจนนะครับ เราก็จะไม่กังวลไม่ยึดถือ ปล่อยตามสภาพ นะครับ ปล่อยตามธรรมดา เพราะว่าวิญญาณสักว่ารู้นะครับ ก็ไม่ เพลินนะครับ ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่ง รูปซึ่งเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณสักว่ารู้นะครับ รู้ตัวเองก็สักว่ารู้ รู้สิ่งอื่น ก็สักว่ารู้ รู้ทั้งในทั้งนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน วิญญาณสักว่ารู้ทั้งหมด ไม่แบ่งแยกไม่เลือก นะครับ เพราะวิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ ก็สงบสติอารมณ์สงบใจนะครับ สงบเย็น นะครับ สิ้นความกังวล สิ้นความสงสัย นะครับ ไม่ต้องเป็นทุกข์ ไม่ต้องเป็นกังวล นะครับ วิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ ก็ตื่นรู้จากวิญญาณที่ หลุดพ้นแล้ว นะครับ หลุดพ้นแล้วจาก ความเพลินพอใจอยากใคร่คลายกำหนัดแล้ว วิญญาณก็สักว่ารู้ เป็นรู้ที่ตื่นเบิกบาน เป็นรู้ที่ไม่กังวลไม่ยึดถือ นะครับ เป็นรู้ที่เย็น นะครับ วิญญาณสักว่ารู้เป็นรู้ที่ไม่หลอกล่อ ไม่หลอกลวง ไม่หลอกหลอน นะครับ วิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้ นะครับ มันก็เลยสิ้น กังวลสิ้นสงสัยนะสิ้นทุกข์ วิญญาณสักว่ารู้ นะครับ เพราะว่า วิญญาณนั้น อนัตตานะครับ ก็เลยสักว่ารู้อย่างทะลุทะลวงปรุโปร่ง นะครับ ราบรื่น ไม่ข้องเกี่ยวไม่ แวะ วนเวียนวนอยู่กับตัวตน นะครับ ไม่สารวนอยู่กับตัวตนนะครับ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ เพราะว่า ยึดอะไร ก็ยึดไม่ได้ นะครับ อยากอะไรก็อยากไม่ได้ หวังอะไรก็หวังไม่ได้ มีอะไรก็มีไม่ได้จริง เป็นอะไรก็เป็นไม่ได้จริง นะครับ วิญญาณสักว่ารู้นั่นแหละคือของจริง ซึ่งมันจะเป็นเช่นนั้นไม่ว่า อะไรอะไร ในกาย นี้ในรูปในนามนี้หรือว่าในโลกในชีวิตที่สมมุติบัญญัติ ว่าเราว่าของเราตัวตนของเรา วิญญาณก็สักว่ารู้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเราของเราจริงๆ มันเป็นเพียงสิ่งสมมุตินะครับ รับรู้รู้สึกคิดนึก นะครับ ไปตามสัญญา ตามสมมุติ แต่เมื่อความเป็นสมมุติจางคลายดับหาย ความจริงปรากฏคือความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นสิ่งเกิดดับ เป็นเพียงสังขาร เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ นะครับ วิญญาณสักว่ารู้ เมื่อวิญญาณสักว่ารู้นะครับ ก็ไม่มีอะไรสงสัยก็ปล่อยตามสภาพ มันมีสภาพหมดสภาพ นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็เลยวิญญาณสักว่ารู้นะครับวิญญาณสักว่ารู้ ตื่นรู้ตื่นตัวตื่นใจ วิญญาณสักว่ารู้นะครับวิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ วิญญาณสักว่ารู้ นะครับวิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้ เมื่อวิญญาณสักว่ารู้แล้วก็ตัดนะครับตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึก นะครับไม่กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงไม่มัวเมาประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ไม่ดีใจเสียใจไม่ยินดีไม่ยินร้าย นะครับไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายไม่จะเอาบ้างจะมีบ้างจะเป็นบ้างไม่ต้องนะครับทุกอย่างมัน ว่างอยู่แล้วนะครับวิญญาณสักว่ารู้ทุกอย่างมันจะว่าง โลกก็ว่างธรรมก็ว่างชีวิตก็ว่าง นะครับไม่มีอะไรดำรงเหลืออยู่ มีแต่ความว่างเปล่า นะครับ ทุกอย่างจะลาดเป็นหน้ากองหมด เพราะว่าสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นรูปธาตุนามธาตุรูปธรรมนามธรรมเนี่ย มันเกิดชั่วคราวตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วดับไป นะครับมากับดินน้ำลมไฟอากาศก็หมดไปกับดินน้ำลมไฟอากาศเหมือนเดิม ฉะนั้น ก็เลยรู้สักว่ารู้วิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้ไม่ติดข้อง ไม่ติดใจไม่ติดอารมณ์ไม่ติดความรู้สึกไม่ติดวัตถุ นะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมดาตามธรรมชาติ นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา รู้สักว่ารู้นะครับรู้สักว่ารู้ เมื่อรู้สักว่ารู้มันไม่ติด กรรมนะครับไม่ติดกิเลสไม่ติดวิบากไม่ติดโลกไม่ติดธรรมปล่อยวางวางเฉย นะครับไม่กังวลไม่ยึดถือ นะเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ นะครับเพียงสิ่งมีชีวิตอาศัย แล้วก็ไปหวั่นไหววุ่นวายไปยินดียินร้ายแค่นั้นเองไปสุขไปทุกข์ไปยึดไปอยาก ไปเพลินพอใจอยากใคร่แค่นั้นเอง ฉะนั้นวิญญาณสักว่ารู้นะครับมันก็ยุติ ภพชาติไม่เกิดขึ้นของวิญญาณ นะวิญญาณนามรูปไม่เกิดขึ้นก็ดับ เมื่อไม่เกิดก็ดับเมื่อดับก็ไม่มีภพชาติใหม่ไม่มีทุกข์ใหม่นะครับไม่มีกรรมกิริยาวิบากใหม่ไม่มีสังโยชน์เครื่องร้อยรัดเสียดแต่งเผารน วิญญาณสักว่ารู้นะครับปล่อยธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติปล่อยธรรมะให้ธรรมะ ปล่อยความเป็นธรรมดาให้เป็นธรรมดา นะครับ วิญญาณสักว่ารู้นะครับวิญญาณสักว่ารู้ เมื่อวิญญาณสักว่ารู้แล้วก็ไม่มีอะไรในชีวิตนี้ เพราะว่าชีวิตจริงๆของคนเรานั้น มันเป็นเพียง ธาตุตามธรรมชาติ นะครับเป็นเพียงสังขารปรุงแต่ง นะครับเป็นเพียงสภาวะ อารมณ์สภาวะธาตุสภาวะทุกข์สภาวะจิตสภาวะกายสภาวะเวทนา สภาวะธรรม นะครับ รู้สักว่ารู้เนี่ยวิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักรู้มันก็ดับวิญญาณดับวิญญาณดับนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาก็ดับทุกข์ ดับทุกข์ที่ตัวตนที่ความเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับ ฉะนั้นก็เลย วิญญาณสักว่ารู้นะครับ ไม่ติดรู้นะครับ ไม่ติดตัวติดใจ ไม่ติดความเป็นสัตว์เป็นบุคคลนะครับ ฉะนั้นวิญญาณสักว่ารู้ วิญญาณสักว่ารู้นะครับ รู้อะไรก็วิญญาณสักว่ารู้หมด อดีตอนาคตปัจจุบัน ภายในภายนอก เรื่องกรรมกิเลสวิบากนะครับ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องโลกธรรม โลกวัชชะนะครับ เรื่องธรรมวินัย เรื่องโลกสมมุติบัญญัติต่างๆ รู้สักว่ารู้หมด ไม่ว่าเราจะรู้โลกรู้ธรรม ก็แค่นั้นเอง ยึดไม่ได้ ต้องปล่อยวาง ต้องวางเฉย รู้สักว่ารู้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้สักว่ารู้ เมื่อรู้สักว่ารู้แล้วก็สงบนะครับ สงบ ปล่อยวาง ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับ